ต้องต้องบอกว่าอันนี้
อ่า
พักโฮมสเตย์
เนาะ
เออ
โอ้มีคนมาพักได้นี่ก็หาอาหารมาเอง
ทำกับข้าวกำลังอ่อมหอยกำลังแกงหน่อไม้
น่า
เออ มีเห็ดด้วยเห็ดฟางนี่กำลังจะแกง
อันนี้คือ สามพี่น้อง ในรอบหลายปี แกง
เพิ่นอยาก
มังหันไปงมหอยมา
อยากของป่า
เออไปงมหอยมา
หอยมีแต่หอยอ้วนค่ะ
ไป
เออหอย
ขอน้ำ
มันเป็นหอยจี
จอยบ่มี เออ
ใหญ่เลย
พูด ใส่กำลังวีเวิร์บบ่มังหันวีไฟบ่
พี่แม่พี่แม่เอาแม่
ไฟมันห่อนนั่นน่ะ
เออเอา
ธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์ไม่พัดลมค่ะมีแต่แต่ฝาหมอ
อากาศไว้สิเว้าดูหลาย
อ้าว
จะมันว่าว่าเศร้าขามอะไรเด้สิเศร้าเว้า
มื้อนี้เมนูหอยเฮา นี่กำลังตำยานางไฟทางนี้
อันนั้นอีหยังซั่นน่ะ ขอตามยานาง
น้ำยานาง
ขายตำค่ะขายตำ
ตำยานาง
เฮ็ดอันนั้นใส่หยังนั่นเฮ็ดนั่นลูกสิเฮ็ดใส่ปอเปี๊ยะอ๋อ
ใส่ ปอเปียะเลย
อาสิเบิ่งแบบเอาปอ
เออ
ฝีมือนะคะฝีมืออยาก
เปียก โอ้แต่ทำมันหลายอย่าง
อยากกินนะ
เออมีเรื่องกินแหละครับเป็นเรื่องหลัก
ประเทศเนี่ย ประเทศเดี๋ยวหันเพื่อหันละ
เรื่องใหญ่ค่ะเรื่องใหญ่
อม
อืม หอยนี่เฮามาจาก
หอยนะ
จากน้อง
จากน้อง
เบิ่งผ้าด้วยค่ะ
น้ำ
จากน้อง
ธรรมชาติขนาดผ้าผ้า
จาก
อืม
จักบักหน่อไม้
น้องสดๆค่ะ
หายากเลย
คมขนาดเลยค่ะเฮ็ดแห้งบ่ได้เฮ็ดแห้งบ่ได้มันสิลวงใส่มือ
<laughs>
เป็นยายละตีแล้วเมียดอันนี้
เพราะว่าเสี่ยงต่อเพิ่นดูนะเพิ่นดูอันหัก
สมัยส
หักกับหินน่ะนะ
สมัยก่อนเนี่ยยายราตรีเนาะแนวเนี่ยเออมื้อนี้เฮามา
อืม ยายละตี
เฮามาคืน
ยำยำยำยังเกาะ
คืนความทรงจำยายราตรี
อันนี้สุกแล้วค่ะอันนี้ต้มสุกแล้ว
อันนี้ซุปก็มีแล้วค่ะเด้อ
นะ
กินให้เบิ่งคันบ่เชื่ออันนี้เช้านี่ก็กิน
กินได้ใส่ใส่ใส่
อ่า
ได้เด้ว่ะ
ของแท้แล้วค่ะของแท้เนี่ย
อืม
หากินอยู่ใส่บ่ได้ต้องมานี่เด้อ
เออโอ้โฆษณาให้ร้านอีกเป็น
อืม
กินหลับ
เทเลือก
อ้าวปลูกไว้หลายอยู่บ่ต้องห่วงเบิ่งสิพาไปหม่องเอายานาง
ไม่ได้ค่ะเก็บมาแล้วเขาทำจะแก่
นี่ยานางเฮา เกิดอยู่จังซี่ครับ ใบยานาง พี่น้องจะเห็น นี่นี่คือใบยานางขึ้นเอาขึ้นไว้น้ำเงาไม้ต้นไม้ สวนผักครับนี่ข้างสวน บักกระถิน กระถินหรือว่าสตอเบาโอ้ยกำลังพอกระเทิน เก็บผักกระถิน อันนี้ต้นขี้เหล็กครับถ้าอ้อมขี้เหล็กกะอยู่นี่ล่ะ ข้างหัวครับเอ้า มีพระสุแนวล่ะ อ้อมหมกหอย ผักอ้อมหมกหอยฮะ เอางี้ครับผักอ้อมหมกหอย ดอกแค่ครับ อ้อมหมกหอยนี่ต้องดอกแค่ นี่ครับอยู่กับสวนเลย อยู่กับสวน เอาเก็บเอาได้เลย นี่ สดสดจากสวน เห็นว่า ใส่ละเห็นบักบวบอยู่ว่าหัน
เด้นี่บักบัวนี่
บ้า
มีบักบวบ
ออก
นี่ดอกแค่ไว้ถ้าออม
บ่ทันได้ออกแดงบ่ได้หำ
อืม
นี่กินกับ
กะทินี่กินกับแกงหน่อ
ตำบัก
กระถินไว้กินแกงหน่อไม้
ไม้
อุ้ยมาโหดแท้
ไว้กับกินแกงหน่อไม้เพิ่น
เอ้า
ไปกินกับแกงหน่อไม้
อากินกับแกงหน่อไม้
เปล่าหลาย เบียร์กินกับยางเบียร์นะ
เปิดทำไม
เบียร์ เบียร์เปิดทำแม่
ปนุอยาก
เบียร์เปิดทำแม่
เจ้าบ่เปิดเนาะ
นี่ พริกเข้ากับยุคางหัวนี่ครับ
อยู่ไปไกลดอก
คู่นั่นน่ะโอ้ยมันหยา
นี่ พริกกับยุนี่ครับหิมหัว
โทษดีแท้เออ
ไอพริกกับยุนี่ครับ บะฮุ่งน้อยกับยุนี่
บักฮุ่งก็มีค่ะนี่บักฮุ่ง
เออโหด
หรอ พริกหรอใส่อันใส่แกงหน่อไม้
โหดพะโล้เนาะดอกไม้ก็งาม
อ่า
ยืนเดี๋ยวเขาแน่หมดผู้อยาก
น่ะ
แล้วโอ้ย
คักคักคักมีแต่แนวกิล
แต่ว่ามัน มันยังเหลืองอยู่
เชฟ
ของเพิ่นดีว่ะ
เชฟแหล่
ก็อีหยังแนวเดียว
เชฟแหล่ พูดเดือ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 ด
บ่เป็นตาแซ่บเขาสิว่ามันเหลือง
เออเอากับเรื่องตัวต้มน้ำใหม่
ขาวเลย
อ่า
ต้มน้ำใหม่ขาว
ครับ
ผสมน้ำใหม่อยู่
เครื่องเคียงเตรียมไว้แล้วโดยปนุครับ อ่าป้านุจรีเจ้าของสวนไผ่พานามาเยือนอุบล อุ่นเจ้าของคอนโดแถวปากเกร็ดก็มาวันนี้
โย่ เจ้าไผ่พนาคนคน
เออ
ว่าเป็นหยังวิธี
ไปพนากับ
ขันน้ำยะนางสูตรย่ายแหล่
เออ
สูตรยายละตี
โอ้ย
ตกถอดมาจนหอดพี่ ปูนเขียว โอ้ยผู้ใดบ่มาเนี่ยอยากเลยนี่ กิน
ผู้ใดบ่มากับผู้นั้นบ่ได้กิน
เออเสียนาเพ่นกินเพื่ออยู่ดอกเด้อนายงก็ได้
เออ พ่อจะโยกแล้วมาที่นี้
เออ ลุงนาก็ใช้ปะนุกินเพื่อดอก
เออแห้งมากกินได้แกงหน่อไม้
ลูกละก็ได้ที่
กินได้แกงหน่อไม้
เอ
กินคนเดียวหน่อยแล้วก็ยูบ
ผ้า ผ้าไทยกรุงเทพมาโผดอยู่
สามนิ้วคนได้ยูบหน่อไม้
ทงหน้าพี่
สามนิ้ว
แซ่บต้มอึ่งจะมันแซ่บ
แล้วยุบบ่เป็นสองนิ้ว
เออมันแซ่บต้มอึ่ง
แล้วยุบสามนิ้ว
เฮ็ดหยังนี่
ยุบไปกินเลย
มันยังขุ่นอยู่ในน้ำบ่หลาย
โอ้เป็นหยังขุนต้องเอาตื้มอีกแม่นบ่อ๋อ น่ะตวงตวงตวงล่างโคกเลย ล่างแล้วบ่ได้เททิ่มเทลงหม้อ คัน
อ้าวไม่ได้ที่ไม่ได้เข่าเบื่ออยู่ค่ะ
คันแย้นี่เป็นเรื่อง
บอบอบอ
ปกติบ่แย้แม่นบ่
ไม่มีแย่
บอ เขาก็เห็นแนวหนึ่งตัว
ไม่มีแย่
<laughs> ฝ่ายตำรวจเฮ็ดหยังนี่
ปอเปี๊ยะ
เห็ดปอเปี๊ยะ
โอ้ท่านนี่เฮ็ดปอเปียะ
รอหลานสาว
เออ
ทั้งผู้เฮ็ดปอเปียทั้ง
หลานสาวมามือแรง แพนเค้ก อันนี้วีครับนี่วี สมัยโบราณ
วี่บ่วี่ทานมันบ่กล้ามันบ่ทันใจ
เออ
ยังถึงเอาออกมา
ใหม่นี่คือกันได้ยินขั้นตอน
ท่านบ่ค่อยกล้า แง่ฟืนเข้าไปอยู่บ่เอาเปลือกไม้แดงที่แง่ อ่า
โอ้ยเท่านั้นละอันป่ากระไดจะมันได้มักก็ลงหมออีกล่ะ
อันนี้ตักออกไหม
มันจะมัน
ตัก
เอา
เข้ากันมาที่นี่
ใหม่
เอาน่ะ
ไปน้ำกันปานยังมาที่นี่อ่อนรอดเลย
หลังจากใส่ยานางแล้ว
เออ
ยายแหล่เป็นคนใส่ยานาง
เออ
ให้หนูเป็นคน
ปะนุยายนุเป็นคนผู้คนแล้วก็เอาขึ้นมาปุ้ย
ใส่เห็ดฟางด้วยค่ะ
ใส่เห็ดฟาง
เห็ดฟางก็เอามาจากสวนนี่แหละค่ะ
ใส่บักบวบ
เดี๋ยว อันนั้นไปน่ะ
เห็ดฟางก็มาจากสวนจ้ะ
อืม
มาจากสวนจ้ะ
ของแท้บ่แซ่บแล้วมันหูไปมี
เอง
บ่
แต่มือโป มือโปลกปก <laughs> มีแต่มือโปร
มึงกูรู้
เอากับ
<laughs> มาพร้อมเสิร์ฟบาทนี่
แกงหน่อไม้
อันนี้ก็กินกันหยังแกงใหม่บ่
บ่ พี่จะแกงหน่อไม้ดิ
บ่แม่นแม่อันนี้แม่
หรือกินกับแกงหน่อไม้ล่ะบักลิ้นไม้
นี่บ่ใหม่
แกงหน่อไม้
นี่จะบังลีใหม่
กินกับบักลิ้นไม้กินกับต้มหน่อไม้
กินกระมกหน่อไม้
หอยเอามาใส่อ้อมมือแรง ยังเขาคือบ่ต้ม คือบ่ต้มหอย
กำลัง
นี่กำลัง
กินกับ
สิเฮ็ดอยู่หั่นม่อนสิเฮ็ดน้ำกลนกินน้ำกลน
กำลังตั้งหม้ออยู่
เออต้มมันหอยเชอรี่
กำลังตั้งหม้ออยู่ค่ะ
ไปรอกินไปรอมี
กินขาว่าซะ
มีอันเดียวไง
โอ้มีมีเตาอันเดียว
นี่ไงน้ำจิ้ม
มันบ่แม่นสากินกับอันนี้มันแต่
ยังไม่ใส่ ยังไม่ใส่น้ำปลาค่ะ
<laughs>
เอาน้ำปลามาเพิ่น
ตัวฟ้าเขาก็บ่ได้เอามาหา
น้ำปลา
เปรี้ยวอีกหน่อย
น้ำปลาหมึก
น้ำปลาตาปลาหมึกค่ะไม่ใช่น้ำปลา
เออตราปลาหมึกบ่แม่นปลาหมึก <laughs> โอ้ย
ไอ้ม่วนเฮ็ดตัวนี้
อุ้ย อุ้ยของใหม่เลยเหรอเนี่ย
เออของใหม่เลยแหละ แหมท่านนี่ก็จัดเตรียม
เตรียมแล้วนะคะเตรียมแล้วนะคะ
จัดเตรียม อันนี้ออเดิร์ฟแล้วนี่เฮากินกันฮอดมื้อแลง
ใส่แล้วใส่แล้ว
<laughs> กินไปเรื่อยๆเออมื้อนี้กินไปเรื่อยๆ
ม่วนกำลังเฮ็ดอยู่ถ่ายกินน้ำมันน้ำ
กินไปนำ
ย่าอันเพิ่นอยากต้มหอย
แม่นแหม
แต่แกงหน่อไม้ย่างเดี๋ยวบ่แซ่บ
ตอนนี้เฮาก็ ล้างหอย นี่วิธีล้างหอย <laughs>
เกลือยังไม่
เออ หอยลงต้มเดี๋ยวสักครู่ก็ได้กินครับน้ำจิ้มก็เฮ็ดไว้แล้ว
เกลืออยู่ไหนเกลือ
เกลือลงน้ำบ่ เฮาไปหักมา
แซ่บเลย
มานี่ก็มาฮอดขั้นตอนกิน
อันแกงอ่ะ ที่การกิน
แน่
แซ่บพี่น้อง
แซ่บๆพี่น้องแซ่บ
อีสานพาสวบ
อ๋อ
อีสานบ้านสวบยกใหญ่ๆ
อาจารย์มาสอบ อาจารย์มาสอบเจ้าพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อืม
กินใจหน่อไม้แซ่บ
น่า
โอ้มาผมว่าเป็นคนลาวเนี่ยมาทิน
เอาก็
อ๋อมันเย็นไปก่อนละ
ถิ่นฐานเราก็คือนี่แหละ
อืม
ลาวคักๆนี่แหละเออบ่ต้อง
ลาว
โทษน้ำบ่เนี่ย
เออ โอ้ยแซ่บพี่น้อง
อืม
แซ่บ
แซ่บ
นี่มังอันนี้มังอันนี้
มาริไม้
อยากกินละมาเด้อ
จับ
มาริไม้เด้อค่ะเด้อนี่กินกับ
ผู้ใดอยาก
อืมจับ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 
ต้มหน่อไม้กินกับมาริไม้
<laughs> กับ
ไม่อยากกิน
เดี๋ยวยังรออีกหนึ่งเมนูยังต้มหอย ตอนนี้กินถ่าออเดิร์ฟ
โอ้พริกเหรอ
มันหิวนะมันหิวกันเลยเออ
อืม
ล้อกับเพื่อนนี่ถือกันขนาดที่เราอ่ะ
เผ็ดเด้อเผ็ดเด้อ
เพเดอร์เพเดอร์
เออ
บ่เป็นหยัง
โอ้โตโทเฮ็ดคือเก่งแต่ว่า
ซิมเบิ่งดูล่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เผ็ดเด้อเผ็ดเด้อ
เพื่อการรีวิวด้วยค่ะ อันนี้บักบักอันนั้น
มาริไม้
หยังกับอะไรไม่
ไม่
เออ
อา
อ่า
เออ
อืม
สิเห็นสิเห็นคนไห้อยู่
อืม
อ่ะ
น้ำจิ้มมา
อันนั้นน้ำจิ้มมาก่อนเอออัน
มาหามาเอาละเอาละ
เนี่ยแหละนั่งไกลไร
นี้คือน้ำจิ้มเป็นจั่งใด อย่าไห้เดะ
เอาไปคนละถ้วยคนละถ้วย
อืม
จ้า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 
หอม พริกเบิร์ดเด็ดมาจากต้นต้น
หอม
โอ
มันที่เด็ดมา
สดสดก็บอ้กแล้วสดสดเก็บมาสดสดทุกอย่างสดสด
สดทุกอย่างสดค่ะ
แซ่บครับแซ่บ
มาริไม้ก็สดค่ะ
มาๆๆกินนำกันกินนำกันบัดนี้
เออ
สดจากไร
อาสามพี่น้อง
มาริไม้ก็สดสดด้วยค่ะเพราะมันทิดนี่
หลังจากเราต้มไป
โอ้ย
ประมาณ
มาบอกพี่กันนะ
ยี่สิบนาที
อุ้ยไม่ถึง
แมว
อ่า
ห้านาที
ยี่สิบนาที อ่า
ห้านาที
ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาแล้วนี่พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
เอาอันนี้ออกไปเลย
มาครบแล้ว
ถึงแล้ว
เอาไว้หมองกลางเอาไว้มองกลาง
เออหอย มื้อแลงกินอ่อม
หอย
อันนี้อันนี้
คาบเที่ยงนี่กิน
ตัวนั้นบ่มีหยังเอามาอย่าง
ใส่เปลือก
เปลือก
เอาใส่เปลือกคาบเที่ยงนี่กิน
แกงหน่อไม้
หอยต้ม
นี่กินมาหอย
อาเอา
หอยเชอรี่บ่เนี่ย
แม่น
แม่นแล้ว
แซ่บหลายแกงหน่อไม้
เบิ่งเนื้อมันแบบเบิ่งไม่มันก็
เออ
โอ้ยหอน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 พี่น้อง
จิ้มจังซี่ก็ได้เนาะ
อาเอา
ยังหอนอยู่เด้อพี่น้อง
เอาตัวมันอ้วนๆเด้อมันสิไปถูกตัวมัน
แม่นสึกตึกตัวเนาจุ่มมาก่อนบ่เหมือนบ่เหม็นเหมือน
หอม นี่ตัวใหญ่แห้งเนี่ยตัวบักใหญ่
<laughs> เออตัวนี้ตัวใหญ่
เออ
โอ้
โอ้
ย
ลบไหมล่ะ
เออของแท้
มาดูมาดู
เออ
มาดู
ของแท้
อย่าเฝ้ากิน
มันยังหอนอยู่
นั่นน่ะนะ
อย่าเฝ้ากินหามยกขึ้นหาม ก้อนจะกิน
เอาล่ะมีมุกบาดนี้
เอาแค่จะได้กินกันมากราบซะก่อนจะกินนะ
<laughs> เออมีมุกได้แหละ
หมุกแบกหมุกแบก ต้องแปร
<laughs> ตุ้ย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 
เอาเนี่ยน้ำจิ้มโอ้ยแซ่บ
อันนี้เขาเอิ้นคุย
คุยแจว
ตุ้ย
อืมคุย
คุยขึ้น
ว้าบอื
เออ
อื
ม
ม
แซ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
่บเออ
<laughs>
ไข่ทอดไข่เจียวค่ะ
เมนูอีกหนึ่งเมนูบ้านๆขาดบ่ได้
คือทอดไข่
ทอดไข่เจียวไข่
ไข่เจียวทอดไข่เจียว อ่า
อ่า
ฮอดนะคะฮอดฮอดไปไป
ฮ้อนฮ้อนบ่โอ้
อ่า
ปึ๊บ
แซ่บ
นี่
ไม่มีพูดแล้ว อร่อยมากอร่อยมาก
<laughs> รีวิวอยู่เดียว
ได้กินไปแล้ว
เออ เอาไปให้ลุงหนาเพิ่นโอ้ยยายนุชแม่ ก็จะกลับมาแล้วบาดแล้ว
หลังกินแล้ว
โอ้ย
<laughs>
เออรักกินแล้วนอน
อ่าหลัง
ทีมคะ
หลังจากได้กินเที่ยงแล้วก็พักผ่อน
เอาหมูไปเก็บให้
พักผ่อนเฮ็ด
หลังจาก
หน่อยค่ะ
ต่อ
พักผ่อนแล้วหูเมื่อขึ้นมากะ
กินต่อท้องลง
อ่ามาเฮ็ดกินต่ออีกนี
ท้องลง่ เออท้องลง
ไปย่ายแหลกะ
นี่คือคุกไก่ค่ะ
สับไก่บ้าน
นี่คุกเอาไว้ย่างตอนเย็น
นี่ ย่างตอนเย็น
อร่อยนะคะ
อ่า ส่วนลูกไผ่เฮ็ดหยังลูกไผ่
ไส้ปอเปี๊ยะค่ะ
ไส้ปอเปี๊ยะแน่ไส้ปอเปี๊ยะนี่มันทั่ว
ไส้ปอเปี๊ยะ
สูตรคุณมนต์นี่ต้องคั่วเองแซ่บ
แซ่บ
อืม เครื่องทำไส้ อืม ทับทิมมาหยังเหรอลูกทับทิม
ทีมเอานี่ไปเก็บค่ะ
หืม
นะครับ
เอาเก็บมึงเก็บบนตู้เย็นไป
ไม่แล้ว
โอ้น่ะ ให้เด็กก็เป็นอ้าว
เอากับย่าไปเก็บในตู้เย็นด้วย
อืมพอมา
ไปโอ้ ความสุขของยายแหล่ก็ได้เฮ็ดแนวกินนี่แหละ
เท่านั้นแหละ
อืม
คือความภูมิใจ
ไปเอาไปไว้ทั้งตู้เย็นมัน
ให้ลูกให้เต้ากินให้ให้น้องให้นุ่งให้พี่ให้น้องกินแล้ว
อืม
เอื้อน้องให้มาเนาะดีใจตัว
โอ้ไปแล้ว
มาภูมิใจว่าเฮ็ดตลอด
อืม
เฮ็ดกินเรื่องแหละ
ลูกไปก็ไม่ได้เศร้าค่ะ